โกเรจินดี สิบสอง ปีรักนี้ไม่มีนอกใจ สวัสดีครับกับผมชื่อสิทธิโชคนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่าโกเรจินดีนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ผมได้ทดลองทานเมื่อหนึ่งปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เกิดความประทับใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ จึงได้แนะนำให้คุณแม่ของผม ท่านได้ทานด้วยนะครับ ซึ่งคุณแม่ของผมก็ประทับใจมากๆนะครับ ผมถือว่าโกเรจินตัวนี้เป็นวิตามินรวมเกรดพรีเมียมสำหรับผมเลยนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนะครับผมมีอาการเหนื่อยง่ายนะครับ ปวดเมื่อยตามร่างกายแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับนะครับ แต่พอได้รับประทานโกเรจินดีนะครับ อาการเหล่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับสำหรับผมนะครับ ผมจึงเกิดความรู้สึกประทับใจ จึงอยากจะบอกว่า รักนี้ไม่มีนอกใจจากโกเรจินดี อย่างแน่นอนครับ อยากรู้ว่าโกเรจินดีดียังไง มาฟังข้อมูลวิชาการในงานครบรอบ สิบสอง ปี โกเรจินดี ในวันที่ สอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเก้า นาฬิกาเป็นต้นไป ที่สำคัญเรามีโกเรจินดีมูลค่า ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทมอบให้ทุกท่านที่มาฟังในงานนี้ไปลองทานด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้ดี ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โกเรจินดี สิบสอง ปี รักนี้ไม่มีนอกใจครับ สวัสดีครับ